คุณคุณเคนนะคะที่มาอยู่จนจบเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวคุณเคนก็ขึ้นตอนดึกๆอีกนะคะ ไปแวะเวียนให้กำลังใจคุณเคนด้วยนะคะ
อ๋อมาแล้ว
คุณเคนขึ้นตอนดึกๆยันว่างกันเลยนะคะ สุภาขึ้นแล้วนะคะ
<chuckles>
สุภาขึ้นแล้ว
อืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาชาแนลนะคะ เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะหมุนอุปกรณ์
อีก 2 นาทีอีก2นาที
อ๋อไม่ใช่
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกแรงใจนะคะ
หมุนอุปกรณ์
หัวหน้ายิ้มอยู่บ่นอยังอยู่บ่นอนะคะ หัวหน้ายิ้ม
กลับมา <laughs> ตั๊กมันกลับมายังไงอะ
เป็นกำลังใจให้หัวหน้ายิ้มด้วยนะคะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจากแดนไกลนะคะ
มันกลับทำไม เออ
น้องสุภาออนไลน์แล้วนะคะ
มันมา
ใช่ใช่ค่ะนะคะ น้องสุภาออนไลน์แล้วนะคะ
แล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะ
on air on air คุณเคนก็โบกมือมานะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณเคนนะคะ
<chuckles> เอาขึ้นใหม่เลยใช่ไหมโอเคโอเคขึ้นใหม่ก็ขึ้นใหม่
น้องมุดน้องมุดน้องมุดก็หัวเราะมาแล้วเดี๋ยว สองทุ่มครึ่งน้องมุดก็ขึ้นนะคะ สองทุ่มครึ่งฝากน้องมุดด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ
เอาลงยังไงทีนี้
ไปแวะเวียนให้กำลังใจน้องมุดได้นะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะนะคะ
<chuckles>
สุภาขึ้น1 ทุ่มนะคะ ลง3 ทุ่มนะคะ น้องมุดขึ้นสองทุ่มครึ่งลงสามทุ่มครึ่งใช่ไหมน้องมุด น้องมุดขึ้นชั่วโมงเดียวนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้องตั๊กนะคะ น้องตั๊กกับคุณเคนนะคะ ขึ้นดึกๆนะคะ คุณเคนขึ้นตอนกี่ทุ่มไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า